สวัสดีค่ะกองชีฟ้าฉายนะคะเฮงเฮงแล้วก็สวัสดีปีใหม่สำหรับพี่น้องเอ่อชาวจีนและพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนทั้งที่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่ที่เดนมาร์กนะคะ ตอนนี้มะขามอยู่ในสถานทูตเดนมาร์กแล้วค่ะเมื่อกี้เพิ่งออกไปข้างนอกมานะคะ เพราะว่าเขาแห่สิงโตค่ะ แต่สิงโตเล่นหิมะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ภายในนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูนะคะมะขามได้ เหรียญจีนโบราณจากท่านทูตนะคะ แล้วก็ ได้ซองอั่งเปาจากท่านทูตด้วยค่ะ ได้มาสามซองนะคะเฮงๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในนะคะ
มันเดี๋ยวบอกมันไม่เสีย
นี่คือเอ่อพี่น้องเอ่อชาวจีนแล้วก็พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ ก็ยังไงก็เอ่อกองชี้ฟ้าชายนะคะ สวัสดีปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวยปีนี้ร่ำรวยค่ะเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ